สวัสดีท่านผู้ชม สวัสดีแมวบองปวนสวัสดีพี่น้องเบิร์ดสุคูสุคน เป็นนี่รัตจังสิพาไปไซนอ <laughs> วันนี้รัตจังว่าจะพาไปรีวิวดู ห้องน้ำราคาประหยัดเนาะรัตจังเห็นเขาทำอยู่หลังบ้าน รัตจังเห็นเขาเฮ็ดอยู่หลังบ้านเนาะเป็นเฮือนติดกันเนาะเป็นใส่วัสดุที่หาได้ง่ายแล้วก็ราคาบ่แพงนะคะแต่ว่าออกมาสวยงามเนาะพี่น้องเนาะเดี๋ยวเรารอติดตามเบิ่งเดี๋ยวรัตจังพาไปเบิ่งปะ จะไปรีวิวห้องน้ำราคาประหยัดเด้อพี่น้อง อันนี้จะเป็นมุม ด้านนอกเป็นสี เออสียังดอก <laughs> เป็นสีอะไรไม่รู้เนาะ อันนี้ราคาประหยัดจริงๆนะเนี่ย ใช้เหล็กเดี๋ยวไปดีรีวิวดูด้านในกัน ห้องน้ำงามแต่เนาะเฮ็ดง่ายแต่ว่า โครงสร้างง่ายๆ <laughs> ต้นทุนบ่แพงเลยซื้อแต่สังกะสี ก็เอิ้นหยังก็เมทัลชีทเนาะ เมทัลชีทปูกระเบื้องลาดปูนเป็นห้องน้ำแล้วใช้เหล็ก วิธีการห้องน้ำง่ายๆ ประหยัดงบประมาณ <laughs> มองทีไรก็สวย เดี๋ยวรอดูตอนมันเสร็จ ปูกระเบื้อง
เดี๋ยวจะติดตั้งชักโครก
เออเหลือแต่ติดตั้งชักโครกนี่ครัวห้องน้ำง่ายๆ ปูกระเบื้องด้วยใส่เหล็ก ข้างหลัง สวยได้ช่างดีมีชัยประกว่าครึ่ง สีก็สวยเว้ย อืม นี่เป็นห้องน้ำ
สีเนี่ยสีแจมๆข้างหน้ามันก็
ห้องน้ำราคาประหยัด เมทัลชีทตกแผ่นละร้อยกว่าบาทเนาะมาตัดเอา เหล็กก็เหล็กจักนิ้วก่อนนี่เหล็กสองนิ้วบ่ปุงเป เอาพี่เป้ เหล็กกี่นิ้วนี่เหล็กเขาเรียกเหล็กอะไรนี่ เนี่ยแหละเหล็กอะไรนี่เหล็กเส้น
นิ้วคูณนิ้ว
นิ้วคูณนิ้ว นิ้วคูณนิ้วจักเส้นวันนี้ทั้งหมดนี่
อันนี้เจ็ดเซน
เจ็ดเส้นเจ็ดเส้นได้โครงสร้างเลยเหรอ
ก็นี่ไงทั้งหมด
โอ้ใช้เหล็กเจ็ดเส้น ได้โครงสร้างหนึ่งโครงสร้าง ได้ห้องน้ำหนึ่งห้องน้ำ
เส้น เส้นเส้นละร้อยหกสิบห้าบาท
เส้นละร้อยหกสิบห้าบาทอุ้ยประหยัดได้หลายแห่งเลยนี่ แล้วทำง่ายด้วยเนาะ
มันไม่ยากหรอก
สำหรับช่าง แต่สำหรับเราทุกอย่างจะง่ายยากไปหมดโดยเฉพาะหาเงินมาทำ
เออตรงนั้นแหละที่ยากกว่า
<laughs> รีวิวห้องน้ำฉบับง่ายๆสไตล์บ้านนอกแต่สวย เจ้าของบ้านไปได้ความคิดนี้มาจากไหนนี่หรือว่าหัวจ้างช่างแนะนำนี่
บ่เพิ่นอยากได้จังซี่
เพิ่นเห็นร้านกาแฟเพิ่นเด้
เออ อ๋อ
เพิ่นก็เลยเฮ็ดเป็นร้านกาแฟ
อ๋อได้มาจากร้านกาแฟ โอ้ยเดิมจะรู้
ไม่มดมันกัดนะเลย มดแดงเต็มเลย
อันนี้มาจากโครงสร้างข้างนอก พื้นห้องน้ำรอติดตั้งชักโครก ใช้ทุนแค่หมื่นกว่าบาทแล้วนี่เนาะ เฉพาะซื้อของนะ
ถึงไหม
ไม่ถึงหรอกเนาะ
ต้องถามอ้อมนะ อ้อมมันซื้อของมา
ต่อท่อ
ซื้อของ ถึงอยู่มั่งเนี่ย เขาแถมซื้อแต่ชักโครกสิ
ซื้อชักโครกแถมอ่างล้างหน้าอุ้ย ห้องน้ำราคาประหยัด ต่อหลังบ้านจบเลย หลังทำเมนชั่นชีตเหล็กตีไปแค่ราคาหนึ่งพันบาท ปูกระเบื้องอย่างดีเลย ปูกระเบื้องอย่างดีชักโครกเรียบร้อย กระเบื้องก็น่าจะไม่ถึงพันเนาะ
เธอวัดทัวร์หรือยัง
สวยเลยอันนี้จะเป็น ด้านในพี่น้อง เป็นด้านใน ห้องน้ำในงบราคาประหยัด อันนี้เหล็กเส้นอยู่ที่เส้นละร้อยหกสิบห้าบาทนิ้วคูณนิ้ว ความกว้างอยู่ที่สาม เมตรคูณสองเมตรมันจะประมาณนี้สองเมตรคูณสามเมตรความกว้างของห้องน้ำก็มีอ่างมีซิงค์ แต่รอ ดูตอนเสร็จเดี๋ยวจะมาถ่ายรีวิวให้ดูอีกทีนึงเนาะ ห้องน้ำราคาประหยัดจ้า อยากได้เอาอยากได้ มาดูกันต่อพี่น้อง แต่ว่าบ่ได้ให้เบิ่งข้างในเด้อพี่น้องให้สิให้เบิ่งรอบนอก เป็นแอมเนาะสุดท้ายสีเป็นสีเขียวเอิ้นสีเขียวใบตอง แม่นบ่เนาะสีฟ้าบ่ฟ้าใบตองบ่ ประมาณนี้เนาะห้องน้ำราคาประหยัดเนาะ แต่ข้างในยังไม่ได้เข้าไปดูเลย จะจะดูเสร็จให้ดูรอบนอก นี่เนาะ ข้างหน้าหน้าบ้านจะเป็น บ้านโมเดิร์นเด้อพี่น้องเด้อแต่ว่าบ่ได้ไปถ่ายบ้านเป็นบ้านเขาเจ้า <laughs> มาแอบมาแอบถ่ายเนาะ เสร็จก็จะประมาณนี้สีสวยอันนี้ก็จะทำปูนลาดน่าจะทำปูนลาดอีกทีหนึ่งเนาะ เป็นประหยัดประหยัดเนาะโมเดิร์นข้างหน้าจะเป็นโมเดิร์นเนาะพี่น้องเนาะข้างหน้าเป็นโมเดิร์นแต่ตรงนี้ก็ หน้าสีเอาดินแล้วก็พูนแล้วก็จะเมลาดในตรงนี้ ตรงนี้ก็พอใช้แล้วเนาะสำหรับ ห้องน้ำต่างจังหวัดเนาะถ้าสีมารีวิวข้างๆกันเนาะ ถ้าเป็นปกติจะเป็นบ้านนอกจะทำแบบนี้ ก็แตกต่างเนาะเดี๋ยวเราไปเบิ่งกัน อันนี้จะเป็นห้องน้ำพี่สาวรักจังเองเด้อพี่น้องเด้อถ้ามองเทียบกันเบิ่ง <laughs> อันนี้จะเป็นก่อปูนเนาะ ก่อปูนห้องน้ำยังไม่เรียบร้อยเด้อบ้านนอกก็จะประมาณนี้เนาะ อันนี้ก็จะเป็นของ ข้างบ้านนะคะ แม่เบนกันบ่พี่น้อง จะประมาณนี้เนาะ คลิปนี้รัตจังก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะก็ ฝากกดไลค์กดแชร์ฝากมาคอมเมนต์นะเด้อผู้ใดสิเฮ็ดห้องน้ำก็แบบนี้เนาะเอาเป็นสีเมทัลชีทเนาะราคา ประหยัดเนาะก็ใส่เหล็กใส่โถส้วมก็อยู่ได้แล้วเนาะสำหรับบ้านต่างจังหวัดเนาะในงบประมาณที่ หยิบจับต้องได้เนาะเดี๋ยวเรื่องของงบประมาณเดี๋ยวจะไปถามเจ้าของบ้านอีกทีหนึ่งเด้อ คลิปนี้ขอจบแค่นี้ละค่ะบ๊ายบาย